สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช่นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อจุนโตรียันม้าลายไม่มีแผนในการจะคว้าตัวเซอร์ซีในครั้งนี้บอกนะเมื่อทางของคริสเตียโนจุนโตรีนะฮะผู้ในการสโมสรจูเวนตุสยืนยันแล้วว่าทีมไม่มีแผนที่จะดึงโจชัวเซอร์ซีก่อนหน้าของทางฝั่งแมนเชสเตอร์เด็ดมาร่วมทีมช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางด้านของฝั่งโบริญญาภายใต้การคุมทีมของจิเอโกม็อกสตาที่ปัจจุบันนั้นนั่งเก้าอี้นายใหญ่ม้าลายจนมีข่าวว่าจะได้กลับไปร่วมงานกันอีกครั้งหลังผลงานกับแมนยูไม่ค่อยดีนักอย่างไรก็ตามในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับสกายอิตาเลียนะฮะทางจูตอรี่ก็ยืนยันแล้วว่าทีมไม่มีแผนที่จะคว้าเซอร์ซีไปร่วมทีมโดยทีมกำลังรอให้อาคาติอุสมิริกหายกลับมาเราเองนั้นกำลังรออาเร็กมิริกนะโดยเซอร์ซีมีพรสวรรค์อย่างสูงแต่เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอื่นและผมไม่สามารถจะพูดอะไรได้มากกว่านี้จุนโตรีนี่ก็ได้กล่าวเรากำลังคิดถึงบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปมิริกเองกำลังอยู่ในช่วงที่ฟื้นตัวหลังที่ผ่าตัดเรามีความสุขและก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้ในช่วงช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วันในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะเซอร์ซีกับผีจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบาซาบาซ่าผีแดงจับจ้องอัลบาโรไม่ห่างตาเลยนะ โดยกันนี้บาร์เซโลนากับแมนยูต่างก็จับจ้องสถานการณ์ของอัลบาโร การาลิอัสแบ็กซ้ายเบฟิก้าแบบใกล้ชิด โดยฟูลแบ็กในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ย้ายจากทางด้านของฝั่งแมนยูไปเล่นให้กับเบฟิก้าเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนจะกลายมาเป็นกำลังสำคัญของเหยี่ยวลิสบอนลงสนามรวมไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกมจากทุกรายการส่งผลให้มีการรายงานข่าวระบุว่าผีแดงเอนั้นพร้อมจะดึงแข้งชาวสเปนกลับไปเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดกระนั้นสเปอร์เองก็เปิดเผยว่าบาร์เซโลนาเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจอัลบาโรเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามความได้เปรียบในการแข่งขันรอบนี้อาจตกไปอยู่กับทัพปีศาจแดงเพราะว่าคือเชื่อว่าสโมสรดังจากอังกฤษมีเงื่อนไขในการซื้อคืนอัลบาโรในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นโดยเงื่อนไขดังกล่าวนั้นทำให้แมนยูเองนั้นอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าบาร์เซโลนาแบบชัดเจนเพราะสโมสรดังของสเปนคงไม่พร้อมเสนอราคาที่แพงกว่านี้เนื่องจากว่าเงินที่ขาดสภาพคล่องไปในครั้งนี้ โดยฝั่งผีแดงเองก็ติดตามอดีตนักเตะในสังกัดรายนี้แบบต่อเนื่องโดยทางด้านของอัลวาโรเองทำผลงานยอดเยี่ยมตั้งแต่ย้ายไปเล่นให้กับเบฟิก้าในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนิวคาสเซิลสอจะขายบรานหากได้ราคาดีนะโดยการนี้ทางด้านของฝั่งสื่ออังกฤษเปิดเผยว่านิวคาสเซิลไม่ปิดโอกาสขายฮาวิบรานและก็ชอนรองสตาฟหากได้ราคาที่น่าสนใจ โดยเป็นการรายงานข่าวจาก The Chronicle นะฮะสื่อท้องถิ่นอังกฤษที่เกาะติดสถานการณ์ของทัพสาริกาดง ซึ่งเขาก็ระบุว่าตอนนี้ The Magpie กำลังหาทางที่จะปรับปรุงโครงสร้างเงินทุนสำรองของสโมสร เพื่อจะหลีกเลี่ยงปัญหาในการโดนตรวจสอบหนึ่งในทางแก้ไขคือการขายผู้เล่นออกจากทางทีม ตลาดช่วงเดือนมกราคม โดยมีชื่อของบรานแนวรุกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นทางเลือกที่อาจจะถูกพิจารณา โดยช่วงซีซั่นนี้ บรานเนี่ยลงสนามไปแล้วมากถึง สิบแปด เกมจากทุกรายการ ทำได้ ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ทว่าแข้งอังกฤษรายนี้กลับไม่ได้ยึดตำแหน่งตัวจริงเหมือนที่ผ่านมา ส่วนกรณีของลองสตาฟเองลงสนามทั้งสิ้น สิบแปด เกมในช่วงซีซั่นนี้ ซึ่งทางด้านนิวคาสเซิลก็พร้อมจะขายกองกลางลูกหม้อออกจากทางทีม ในครั้งนี้เช่นเดียวกัน เพราะตามกฎที่ระบุไว้ หากสโมสรขายผู้เล่นซึ่งก้าวมาจากทางทีมเยาวชนของสโมสรจะถูกคิดเป็นกำไรทันที ทำให้กรณีนี้รองสตาฟเป็นโอกาสปรับโครงสร้างที่ดีของนิวคาสเซิลซึ่งบอร์ดบริหารสาริกาดงพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอในช่วงตลาดหน้าหนาวและก็หวังว่ากองกลางในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้จะได้รับความสนใจจากทีมต่างๆเช่นเดียวกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ชอนลองสตาฟน่าสนใจนะ ผีจะสนไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เมื่อฮาเก้แฉแข้งผีปัดเปลี่ยนแนวทางในการเล่นนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งเรเน่ฮาเก้อดีตโค้ชของแมนยูเปิดเผยว่านักเตะในทีมบางคนนั้นปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแนวทางในการเล่นของตนเอง เหมือนสมัยที่ทำงานร่วมกันในยุคของเอริกเทนฮากซึ่งงานนี้โรเบนอาโมริมเจอปัญหาในหลากหลายอย่างช่วงอย่างช่วงแรกของการ คุมทีมกับการนำระบบการเล่น สาม สี่ สาม มาใช้ ซึ่งเป็นไปได้ด้วยดีตอนที่คุมสปอร์ติ้งริชมอนด์โดยช่วงที่ทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโค้ชชาวดัชเองก็เปิดเผยว่าแม้นักเตะบางคนที่จะเปิดใจทดลองแนวความคิดใหม่ที่ถูกนำมาใช้ แต่ก็มีการนักเตะที่จะปฏิเสธนะฮะในการที่จะเปลี่ยนแนวทางของตนเอง ซึ่งแรชฟอร์ดและก็การนาโชเองนั้นเปิดใจอย่างรวดเร็วในการซ้อมจังหวะการเล่นของพวกเขา อาเก้ได้กล่าวกับด้านของฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสมันจะเป็นเรื่องของการวางตำแหน่งระหว่างเกมที่เราสร้างขึ้นมาบางครั้งนักเตะจะพูดว่าเฮ้ยตอนนี้ผมไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับเกมของผมนั่นมันไม่เป็นไรคุณต้องยอมรับมันเช่นเดียวกันนอกจากนี้ฮาเก้เองนั้นก็ยังพูดชื่นชมกาซิมิโร่ที่โดนวิจารณ์อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาด้วยโดยเขาได้บอกว่ามันขึ้นอยู่กับความฉลาดในการเล่นฟุตบอลการมองเห็นวิธีการแก้ปัญหาความสามารถในการเรียนรู้รวมไปถึงด้านจิตใจด้วยต้องดำเนินการบางอย่างให้ดีแม้กระทั่งมันจะเป็นความพยายามครั้งที่ สามสิบหก ในครั้งนี้ กับกาซิมิโร่บางครั้งผมคิดว่าเขาเองก็รับรู้สิ่งต่างๆมากมายได้เมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญจริงๆเขาเหมือนมีเสาอากาศเขาสามารถรับรู้ได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในสนามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าศึกคืนนี้จะเป็นสีอะไรกันแน่ระหว่างฟ้าหรือว่าสีแดง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อแมนยูนั้นได้รับไฟเขียวในการที่จะล่าตัวกูเตียเรสแก้ปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยไทเรลมาเลเซียและก็ลุคชอเองนั้นได้รับอาการบาดเจ็บและก็พลาดในการลงสนามกับทัพปีศาจแดงทำให้ทีมกำลังต้องมองหาตัวเลือกที่ยั่งยืนกว่าตำแหน่งนี้สัญญาของแข้งวัยสามปีรายนี้มีค่าจิตสัญญาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ซึ่งนั่นหมายความว่าจิโรนาจะต้องยอมรับข้อเสนอใดๆที่ตรงกับราคาที่ระบุในครั้งนี้เอาไว้โดยตามการรายงานข่าวของเอสตาดิโอนเดอตอดิโบหลังจากที่การหารือกันภายในสโมสรโดยการนี้โรเบนอาโมริมก็ได้รับการอนุมัติในการตัดสินใจเพื่อติดต่อมิเกลโกเตียเรชแบ็กซ้ายของจิโรนาในศึกลาลิกาสเปนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้แมนยูได้ให้ความสนใจในแข้งชาวสเปนิชรายนี้มาโดยตลอดโดยทีมงานของสโมสรก็คอยติดตามชมฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายนัดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ และปีศาจแดงก็ประทับใจในความฉลาดในการเล่นฟุตบอลและก็ทักษะด้านเกมรุกของเขาอย่างไรก็ตามยังคงมีเงื่อนไขในสัญญาของนักเตะที่ระบุเลยนะว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นมีสิทธิ์จะได้รับนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตัวในการย้ายทีมหากว่านักเตะจะย้ายออกจากทางด้านของฝั่งจิโรนาโดยเกียร์เตเลสเองนั้นเป็นแข้งอะคาเดมี่ของราชชุดขาวตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และก็ออกจากรอสบังโกชในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว สาม ล้านปอนด์โดยที่เรอัลมาดริดนั้นยังคงถือครองสิทธิ์ของเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเงื่อนไขที่จะขายต่อที่กล่าวถึงข้างต้นในขณะนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะแมนยูงานนี้ เรียกว่าเปิดไฟเขียวแล้วนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงขอดูเจ้าถิ่นสถิติดีเกร็ดก่อนเกมแมนซิตี้พบกับทางด้านของฝั่งแมนยูในค่ำคืนวันนี้ โดยกันนี้ถึงคิวแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ยกแรกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ มาแล้ว เมื่อทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรัง เอทีอาร์ สเตเดียมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะนี้ แม้ว่าโดยรวมแล้วพวกเขาผ่านมาแล้วทั้งสองทีมจะมีฟอร์มที่น่าผิดหวัง แต่ในหลายครั้งเกมกับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ก็เป็นเกมที่สนุกและก็ดุเดือด ซึ่งวันนี้เราจะขอพูดถึงเกร็ดก่อนจะลงสนาม เพื่อจะรับกระแสเกมนี้สักหน่อย เรียกว่าเพื่อนบ้านนั้นสุดหารือโหดนับตั้งแต่ที่ลีกสูงสุดของอังกฤษเปลี่ยนมาใช้ชื่อพรีเมียร์ลีกเชื่อหรือไม่นะว่าแมนยูแพ้ให้กับแมนซิตี้ไปมากถึง ยี่สิบ เกมเข้าไปแล้วทำให้เรือใบสีฟ้าเป็นทีมที่ชนะแมนยูในเกมพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเป็นอันดับที่สอง โดยที่หนึ่งนะฮะอาร์เซนอลที่ทำได้ ยี่สิบเอ็ด หนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ต่อมานรก เอ ที เอช ชัดๆเลยนะ โดยเกมลีกสามนัดหลังสุดที่แมนซิตี้ได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของคู่อริร่วมเมืองนั้น พวกเขาก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด และถ้าวันอาทิตย์นี้เก็บสามแต้มได้อีก มันก็จะทำให้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าห้าสอง ถึงปี หนึ่งเก้าห้าห้า เลยที่พวกเขาชนะแมนยูที่บ้านของตนเองในเกมลีกได้มากถึง สี่ นัดติดต่อกันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ